อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับทีวีศูนย์กลาง ทีวีแอปพลิเคชัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสามารถที่จะติดตามรับชมได้ทุกที่ทุกเวลาครับกับทีวีศูนย์กลางวันนี้เราได้มีโอกาสได้มาพูดคุยสัมภาษณ์กับผู้ประกอบการอาหารฮาลาลนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้มีผลกระทบ ต่อผู้ประกอบการเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับ เรื่องราวต่างๆครับสถานการณ์นั้นก็มีการผ่อนคลายมากขึ้นวันนี้หลายร้านนะครับก็ได้มีการเปิดเป็นปกติแล้วครับอย่างเช่นในวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านโรตีฟาติมะสาขาสองครับ ที่ศูนย์การค้าตลาดเสรีครับซึ่งก็ถือได้ว่าร้านนี้ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงนะครับและก็เป็นร้านที่ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวมุสลิมนั้นก็ติดใจในรสชาติของโรตีครับวันนี้ก็ได้มาพูดคุยกับ บังชุกรีนะครับซึ่งก็เป็นเจ้าของร้าน ที่ ตลาดเสรีแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะมาพูดคุยถึงผลกระทบว่าในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานั้นมีผลกระทบอย่างไรบ้างและในขณะนี้ทางร้านได้มีการเปิดบริการเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหนครับกับการขยายกิจการต่างๆที่จะมีขึ้นในอนาคตด้วยครับวันนี้ผมอยู่กับบังชุกรีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผมเป็นไงบ้างครับสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยมีผลกระทบอย่างไรบ้างครับ
เอ่อกระทบไหมก็กระทบน่าจะ ทั่วนะ
ครับ
ครับแต่ตอนนี้เราก็ ก็กลับคืนมาในฐานะเราต้องสู้เพราะว่า
ครับ ครับ
ก็ดีใจที่ว่าทางทางทางผู้ประกอบการทางห้างเขาก็ลดค่าเช่าลดค่าอะไรให้กับผู้ประกอบ ผู้ประกอบการทั้งหมดครับ
อ๋อครับ
ก็เป็นดีสำหรับผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับ
ครับผม ครับแล้วก็ที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอยากเล่าให้ฟังนิดนึงว่ามัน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 กระทบอย่างไรบ้างเรื่องของพนักงานเรื่องของยอดขายอะไรต่าง
กระทบหนึ่งเรื่องพนักงานพนักงาน
ๆครับ
เขาก็กลับบ้านนะก็กลับกัมพูชากับประเทศลาวกับพม่า
ครับ เยอะเยอะไหมครับพนักงาน
โอ้พนักงานทั้งหมดเกือบยี่สิบคนนะ
อ๋อยี่สิบคน
ครับ ตอนนี้เหลืออยู่สี่คน
ครับ
ครับที่เหลือเขาก็กลับบ้านไป
ครับเจ้าพนักงานยี่สิบคนนี่แสดงว่าร้านก็เยอะคือที่นี่คือสาสาขาสองแต่มีสาขาหนึ่งด้วย
นะครับ อ่า อ่าสาขาหนึ่งอยู่ที่ตลาดเสรีห้างพาราไดซ์พาร์คถนนศรีนครินทร์
ครับ
ครับทางเข้าสู่โรงรเก้า
อ่า
ครับ
ครับ
สาขาหนึ่งสาขาสองที่เดินนายพระรามเก้า
ครับ
แล้วก็สาขาสามที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ที่พี่น้องไปทำวีซ่าต่อพาสปอร์ตทำอะไรนะครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกที่หนึ่งที่ห้างพันทิพย์ พันทิพย์งามวงวาน
ครับ
อยู่เยื้องๆกับเดอะมอลล์งามวงวาน
ครับ
ครับ
พอตอนนี้ก็มีมีสี่สี่สาขา
อ่าสี่สาขาแต่สาขาอีกสองนู้นอีกสองสาขายังไม่เปิดนะ
อ๋อครับ
อ่าเพราะว่า ทางศูนย์
อ๋อ กำลังกำลังจะเปิดได้ยังไง
อ่ากำลังกำลังน่าจะปลายสิ้นเดือนน่า น่าจะสิ้นเดือนนี้นะ
อ๋อครับ
เพราะทางศูนย์ราชการเขาเขาเขาจะเข้มงวดมาก
อ๋อที่ที่ที่ไหนครับอีกสองสาขาเนี่ย
ครับผม ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ครับ
และก็ที่ห้างพันทิพย์ห้างวงวาน
อ๋อครับผมครับก็ถือว่ากิจการที่ใหญ่โตทีนี้เล่าอีกนิดหนึ่งว่าผลกระทบที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายตกหรือว่ายังไงแล้วก็มีช่องทางการขายยังไงบ้าง
ครับ ครับ ยอดขายตกไหมตกครับตกไปประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ครับของรายได้นะครับแล้วก็ก็อานัมดิละนะครับเราก็มีทางเลือก สำหรับพี่น้องที่อยากทานโรตีอยากทานแกง เราก็มีทั้งแพนด้ามีทั้งแก๊ปมีทั้งไลน์มีทั้งทูหลายอย่างครับ
อ๋อครับพวกเดลิเวอรี่ต่างๆนะ
แต่ แต่ตอนนี้ทำมานานแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งมาทำนะ
ครับ
ทำมานานแล้วแล้วก็ พอช่วงโควิดแบบนี้ลูกค้าเขาใช้บริการเยอะ
ครับผม
ครับ
ครับ ตอนนี้ทีนี้พอพูดถึงว่าเอ่ออย่างการให้บริการมันมันมีอะไรบ้างครับโรตีอย่างเดียวหรือว่ามันจะมีโรตีกล้วยโรตีไข่มีอะไรบ้างที่
ครับ อืมอืมอืมครับมีหลายอย่างเมนู ที่ฮอตนี่ก็มีโรตีแกง
โรโรตี
โรตีอ่าโรตีจิ้มแกงฮะ
เอ่อโรตีจิ้มแกง
มันจะมีแกงมัสมั่นเนื้อ
ครับ
มัสมั่นไก่
ครับ
เขียวหวานไก่เขียวหวานเนื้อ แกงกะหรี่ไก่และก็แกงกุรมาไก่
ครับ อ๋อ
จิ้มกับโรตี
ครับ
และก็ส่วนที่เห็นนะครับมันจะมีไส้หวานมีใส่กล้วยใส่ไข่ใส่ชีสอันนี้ก็ปกติของโรตีแล้วครับ
ครับ
แต่ที่ร้านที่ที่ที่ฮอตก็คือโรตีแกง
ครับ
แล้วก็นี่มีตัวใหม่มาคือโรตีแช่แข็ง
อ๋อตัวตัวนี้ใช่ไหม
อ่าโรตีแช่แข็งครับหยิบได้เลยครับ
อ๋อตัวนี้คือ
ครับ
อ๋อ
ครับครับ
โรตีแช่แข็ง
ครับตอนนี้แช่แข็งตอนนี้มันอยู่ได้สามเดือน
อ๋อครับผม
อ่าแพ็คละหนึ่งร้อยบาทแต่ตอนนี้อยู่ได้สามเดือนนะ
ครับ
ช่องฟิตนะครับครับ
ครับ
แล้วก็เราก็มีนม มีนมตอนนี้พี่น้องต้องซื้อนะนมนะ
อ๋อนมมันซื้ออ๋อ
<laughs> มันจะมันจะสะดวกครับ
ครับ
อ่าพี่น้องก็เข้าเว็บแล้วก็ทานได้เลยเพราะเราทำสุกมาแล้วนะครับอ่าทำสุกมาแล้วครับผม
ครับ ถุงหนึ่งเนี่ยมีมีกี่กี่ชิ้น
อ่าถุงมันมีหกอ่าหกแผ่น หกแผ่นขายอยู่หน้าร้านหนึ่งร้อยบาท
ครับ อ๋อขายอยู่ในร้านหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
อ่าหน้าร้านหนึ่งร้อยบาทครับผม
ครับแล้วก็ความเป็นพิเศษของอันนี้เป็นเป็นยังไง
พิเศษตรงนี
มัน้ต่างจากโรตีอื่นในท้องตลาดไหม
อ่าต่างไหมต่างฮะ เพราะว่าเราใช้วัตถุดิบอย่างดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแป้ง เนย
ครับ
น้ำมันที่ทอดทุกอย่างก็ใช้เกรด เอ หมดเลยครับ
อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ข้างในมันจะหนานะมันจะหนานุ่ม พี่น้องเข้าเวฟว่าเวฟแล้วก็มาก็เอาทิชชู่ซับน้ำมันหน่อยแล้วทานได้เลย
ครับ
ครับเหมาะ
ถ้าถ้าไม่เข้าเวฟเนี่ยไปทอดในกระทะอะไรได้ไหม
ไม่แนะนำฮะ
เราไม่แนะนำใช่ไหม
เพราะว่าของเจ้าอื่นผมไม่รู้นะแต่ของผมนี่คือพี่น้องเข้าเวฟ
อ๋อครับ
คำถามว่าถ้าผมไม่มีเวฟทำไงพี่น้องใส่หม้อหุงข้าว
อ๋อฮะ
บ้านบ้านเราตามบ้านนอกก็ใส่หม้อหม้อหุงข้าวตั้ง
ครับ
แล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวาแล้วก็มันซับซับกินได้เลย
อ๋อครับหมายถึงหม้อหุงข้าวมีข้าวไหมข้างในหรือว่าหรือว่าเฉพาะหม้อหุงข้าวแล้วก็ไปไปอุ่นอย่างเดียว
ครับ อ่าอุ่นอุ่นอุ่นครับอุ่นตั้งอ่าอ่าใช่ครับ
อุ่นกับหม้อหุงข้าว อ๋อครับผม
ตั้งบนฝาหม้อหุงข้าวอ่ะแล้วมันออกมาแล้วมันจะนิ่มนะครับมันก็ซับซับซับมันทานได้เลย
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
นะครับ
แล้วอันนี้ถ้าสมมติเราจะเอาไปไปไปแปลงอย่างอื่นได้ไหมเป็นไปใส่ไข่ใส่กล้วยหรือว่า
อ่าพี่น้องจะทำไปเป็นโรตีไข่ดาวเห็นลูกสาวทำเป็นไข่ดาวว่าน่ากินนะ
อ่า ครับ
และกล้วยหอมพี่น้องก็หั่น
ครับ
หั่นบางๆแล้วก็วางแล้วก็กินกับโรตีได้เลย
อ๋อ
ราดนมแล้วก็ตอนเช้ากับไข่ดาวก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็เก็บเก็บได้นานไหมนานแค่ไหน
อ่าโรตีที่แช่แข็งนี่เก็บได้สามเดือน แต่พี่น้องอย่าทานถึงสามเดือนเลยนะ <laughs> คงวันเดียวผมว่าหมดแล้วนะ แต่แต่ความที่มันอยู่ได้คือไม่เกินสามเดือนถ้าช่องธรรมดาก็เจ็ดวัน
ครับ
ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ยอดขายมันเป็นยังไงบ้างความภูมิใจ
ก็อันฮัมดุลิลละนะครับตอนนี้ภูมิใจเรื่องโรตีแช่แข็ง
ครับ
นี่เป็นทางเลือกใหม่สำหรับพี่น้องที่ อยู่ทางบ้านนะครับถ้าอยากกินโรตีก็ต้องพี่น้องลองโรตีฟาติมาเป็นเจ้าเดิมนะครับแต่พลิกสถานการณ์มาเป็นโรตีแช่แข็งด้วยนะครับ
ครับผมแล้วอันนี้เนี่ยเปิดมานานเนี่ยฮะที่ขึ้นมาได้
แช่แข็งเพิ่งทำมาช่วงช่วงเดือนรอมฎอน
ช่วงเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาหลังโควิดอีก
ครับครับ แล้วก็เพราะว่าเพราะว่าเรามาซิกเออถ้าลูกค้าอยากกินโรตีสดๆแบบนี้มันมีอยู่แล้วเราอยากทำลองดูตอนนี้ก็เราให้ตอบตอบรับมาดีมาก
อ่า ครับผม
ครับผม
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นคนมุสลิมหรือว่าไม่ไม่ไม่ใช่มุสลิมครับ
เอ่อหลากหลายครับส่วนมากจะเป็น มุสลิม กับพี่น้องต่างต่างศาสนิกก็มีเยอะนะ
ครับอ๋อ
อ่าที่สั่ง สั่งแล้วก็ส่งเออรี่หนึ่งหนึ่งวันถึงบ้านแล้ว แล้วผมส่งไปที่พัทลุง
ครับ
ส่งก่อนสามโมงเย็นเก้าโมงเช้าถึงแล้ว
อ๋อ
ครับพี่น้องรอหน้าบ้านได้เลย
ครับ
<laughs> ครับ
ส่วนใหญ่อยู่ช่องทางการโฆษณาเขาถึงได้รู้ว่ามีโรตีนี้ขึ้นมานี่เป็นยังไงบ้างช่องโฆษณาทางไหนทางออนไลน์ทาง Facebook ทางอะไรต่างๆครับ
อ่าทางออนไลน์ครับอ่าทางออนไลน์ ทางออนไลน์ครับ
ก็หมายถึงว่าพอพอเขาเองได้กินครั้งแรกก็ติดใจ
อ่าติดใจครับ
พอติดใจก็แนะแนะนำคนอื่นต่อ
อ่าแนะนำคนอื่นต่อครับใช่
นะ มันมีรีวงรีวิวอะไรไหมที่ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้การตลาดมันเป็นได้ขยายตัวมากขึ้น
อ่าขยาย ตอนนี้ตอนตอนตอนนี้บอกว่าจริงตอนนี้เริ่มจะทำไม่ทันนะ
อ๋อครับ
เพราะว่าพอมี บางทีเราไม่ได้ทันตั้งตัวว่าเออเราเปิดตรงนี้แล้ว
ครับ
ลูกค้าสั่งมาก็ต้องรอนิดนึง
อ๋อ
อ่ารอนิดนึงครับลูกค้าจะสั่งทางอ่าพี่น้องกดไปทางอ่า
ครับ
โรตีฟาติมาเพจโรตีฟาติมามันจะขึ้นมาเลย
ครับ
แล้วก็พี่น้องสามารถสั่งทางนั้นได้เลยครับแล้วก็
อ๋อครับ
ส่งที่อยู่บ้านเลขที่มาพร้อมเบอร์โทร
ครับ
แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ที่บ้านจะส่งให้ถึงบ้านเลยครับผม
อ๋อครับผมก็ถือได้ว่าได้รับการตอบรับที่ดี
ครับผมครับผม
นะครับแล้วก็ ต่อต่อไปนี่คิดว่าจะมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
มีครับมี
จะเสริมไหมไหม
มีครับตอนนี้รอรอความพร้อมของของพนักงาน
ครับ
อินชาอัลลอฮ์ มีแกงด้วยฮะ
อ๋อ
มีแกงแบบนี้เลยพี่น้องตอนนี้พี่น้องมีโรตีมีราดนมอย่างเดียว
อ๋อ
ต่อไปอินชาอัลลอฮ์จะมีแกงไปด้วย
พอจะมีแกงไว้ด้วย
อ่าแกงน่าจะเป็นแกงมัส
ขายขายรวมหรือว่าขายขายต่างหากขายแยก
อ่าขายแยกอะขายแยกพี่น้องจะต้องการแกงมัสมั่น
ครับ
มันมันอ่าอินชาอัลลอฮ์น่าจะมีมัสมั่นเนื้อกับมัสมั่นไก่ก่อน
อ๋อครับผม
ครับ ตอนนี้พร้อมพร้อมพร้อมแล้วแต่ยังเรายังไม่เปิดตัว <laughs> รอใจเย็นอีกนิดนึงนะครับครับผม
ครับ ครับครับ ครับนี่ก็การได้มาพูดคุยนะครับได้ มาสัมภาษณ์นะครับกับบังซุกรีครับเจ้าของร้านฟาติมาซึ่งตอนนี้ก็มีอยู่สี่สาขาแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะมีการเปิดสาขาที่ห้าสาขาที่หกนะครับถือได้ว่าผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีผลกระทบบ้างนะครับแต่ว่าในขณะนี้ก็ได้กลับมาเป็นปกติแล้วแล้วก็ได้มีการขยายธุรกิจเพิ่มเติมซึ่งในโอกาสต่อไปนะครับพี่น้องผู้ชมเองก็สามารถที่จะสั่งโรตีฟาติมาได้หลายช่องทางนะครับอีกช่องทางหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นก็คือช่องทางของแอปพลิเคชันฮาลาลอู้ฟู่
ครับ
ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถสั่งสินค้าฮาลาลนะครับอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่นะครับสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมหรือว่าบุคคลผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของอาฮาลาลนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบังชุกรีนะครับที่ได้มีโอกาสได้มาให้ข้อมูลได้มาพูดคุยนะครับเพื่อที่จะนำเสนอความคืบหน้าต่างๆครับของการประกอบการของโรตีฟาติมาในโอกาสต่อไปนะครับเราคงจะมีกิจกรรมดีๆและก็คงจะมีเรื่องราวดีๆนะครับจากร้านโรตีฟาติมาให้พี่น้องผู้ชมได้รับชมกันต่อนะครับวันนี้ต้องอำลาพี่น้องผู้ชมไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์